ต่อนะลูกค้าลำดับที่ 24 กันต่อเลย มาเลยค่ะ ลูกค้าชมต่อนะ 24 นะลูกค้าคันนี้ต่อบริการเลยค่ะ ลูกค้ามาดูกับนะ Civic นะลูกค้า EL Plus คันนี้ค่ะรถ 21.22 นะลูกค้าพันเท่าจะสี่ลูกแกะออโต้คันนี้ค่ะลูกค้าคันนี้แผ่นเกมมีให้นะออโต้เซฟแกพัดก็มีให้ด้วยค่ะคันนี้ชมรถได้เลยนะลูกค้า คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 550,000 บาท
ให้ราคาได้
เปิดราคาเลยไหม550,000
มีไหมคะ
ออนไลน์ขอประกาศให้ราคามาแล้วกัน550,000ราคาแล้วสู้ต่อสามารถแข่งขันราคาได้เลยนะ ถ้าได้มากกว่านี้เชิญเลยลูกค้าสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะ552,400ราคาไปแล้วค่ะ554,000ราคามากกว่าเชิญเลยค่ะ6,000ราคาไปแล้วค่ะ
เปลี่ยน
500,000 58ที่ลานราคาไปแล้วค่ะ5860ที่ลานนะ560,000ที่ลานราคาไปแล้วค่ะมากกว่าเชิญเลยค่ะ
ไลน์
562,000ราคาไปแล้ว2,000 4,000 6,000 ที่ลานราคาไปแล้วค่ะ516,000ราคาไปแล้วได้มากกว่าเชิญเลยค่ะสู้ต่อ8,000 ราคา70ราคาไปแล้วค่ะ72ที่ลานนะ572,000ที่ลานราคาไปเปลี่ยนราคามากกว่า4,000ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ574ออนไลน์นะสู้ต่อ6,000
เปลี่ยน เปลี่ยน
8,000 ราคาไปแล้วค่ะ578ที่ลานราคาไปแล้วได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ578ที่ลาน80ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ508,000ออนไลน์ราคาสู้ต่อยังมันได้เลยค่ะ508,000ออนไลน์นะ580,000บาท580,000นับหนึ่ง582,000 ที่ลานราคาไปแล้วค่ะ582ที่ลานนะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ582,000ที่ลานราคา582,000
เปลี่ยน เปลี่ยน
582,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
582,000นับสอง 84ราคาไปแล้ว6,000 ที่ลานราคาไปแล้ว8,000ที่ลานนะ588ที่ลานราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่าเฉลยค่ะ588ที่ลานหมดแล้วค่ะ588,000นับหนึ่ง
ออนไลน์เปลี่ยน นับหนึ่ง
588,000นับสอง
นับสอง
588,000ที่ลานนะ590,000 92ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ592,000ราคาได้มากกว่าเฉลยค่ะ592,000 592,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
594ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ594,000 594,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
596ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อ 98ราคาไปแล้ว598ที่ลานแล้วค่ะ598ที่ลานราคาได้มากกว่าเฉลยค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ598แล้วค่ะมากกว่าเฉลยค่ะสู้ต่อไปต่อ600,000บาท2,000ออนไลน์ราคาไปแล้ว4,000ที่ลานนะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ4,000ออนไลน์ก่อนค่ะลูกค้าสู้ต่อยังใหม่ได้เลยค่ะ6,000ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ606,000ออนไลน์ราคาสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ606,000
เปลี่ยน เปลี่ยน
8,000ราคาไปแล้วค่ะ608,000อยู่ที่ออนไลน์ราคาสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะ 10,000ที่ลานราคาไปแล้วค่ะ601,000ที่ลานราคาสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ12ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะ612ราคาไปแล้วสู้ต่อยกได้เลยค่ะ612
เปลี่ยน
14ราคาไปแล้วค่ะ616,000ที่ออนไลน์แล้วค่ะ616,000นะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ616,000ราคา616,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
616,000นับสอง
นับสอง
618,000ราคาไปแล้วอิสมานี่ค่ะลูกค้าปิดราคาได้เลยค่ะ618ออนไลน์20ราคาไปแล้วค่ะ620,000ราคาไปที่ออนไลน์620,000บาท620,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
620,000นับสอง
นับสอง
622,000ราคาไปแล้วก็สู้ต่อไปต่อได้เลยนะ622,000 4,000ราคาไปแล้วค่ะ62426ราคาไปแล้วที่ออนไลน์แล้วค่ะมากกว่านี้ไปต่อได้เลยค่ะ626อยู่ที่ออนไลน์นะ626,000 626,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
626,000นับสอง
นับสอง
626,000นะฮะอยู่ที่ออนไลน์เป้าหมาย30 8,000ราคาไปแล้วค่ะ30ราคาไปแล้วค่ะ630,000ออนไลน์นะ630,000บาท630,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
630,000นับสอง
นับสอง
630,000นะอยู่ที่ออนไลน์เป้าหมาย30756นะสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะ2,000ราคาไปแล้วค่ะ632ราคาไปแล้ว632,000 632,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
632,000นับสอง
นับสอง
634,000ราคาไปแล้วค่ะมากกว่าเฉลยค่ะ634,000 634,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
634,000นับสอง
นับสอง
634,000นะฮะอยู่ที่ออนไลน์เป้าหมาย30756นะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ634,000บาท
ออนไลน์
6,000ราคาไปแล้วค่ะ636ราคาไปแล้ว8,000ราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยไม่ลูกค้าบิดราคาได้เลยค่ะ638ที่ไลน์แล้วค่ะ638,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
40 ราคาไปแล้วค่ะ640,000 640,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
640,000นับสอง
นับสอง
604,000นะอยู่ที่ออนไลน์เป้าหมาย30070นะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ640,000บาท นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ 640,000 บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข 30070 30070 ประมูลได้ไปในราคา 640,000 บาทขอบคุณออนไลน์ค่ะ